ฝีมือพี่มากก็คอยจะไหลนะครับ รังสิมันตัวปลอม ก็มาเจอกับเจ้ายาวเข้าพอดีครับ
เจอแล้ว เหยื่อคนแรกเดี๋ยวจะดูดเลือดมันไส้ผอมเลย
ไล่ลังสิมันมันอยู่ไหนแล้วนะเออเอา เอ แล้วมันก็ฆ่าเสือตายหรือเราจะวกไปที่ต้นไม้ต้นนั้น ไอ้ห่ามันฆ่าแล้วมันก็น่ะเอหรือมันจะยังไงกัน ไอ้ทิศ
ฮะฮะพี่
มึงยังไม่หายดีเลยเนี่ยฮะ
ทำไมเหรอ
มึงปัญญาอ่อนนะเนี่ยเนี่ย
เปล่าผมไม่ได้ปัญญาอ่อน
เฮ้ยน้องไอ้ห่ามึงอยู่แถวนี้เหรอวะ
ใช่แล้วผมอยู่ตรงนี้แล้วพี่เป็นใครมาจากไหนชื่ออะไร
กูไม้เนี่ยกูมาจากในเมืองไอ้แล้วไอ้ไอ้หากูมาหาคนไอ้คนที่มันฆ่าเสือตายไอ้ไอ้เนี่ยมันมันมันสักไว้อะกูก็ตามหาเจ้าให้มาตามหา
อ๋อ
มันชื่อไอ้เนี่ยมึงรู้จักป่าวว่าไอ้ลังลังลังไอ้ไอ้
อ่ะ อ่ะ รู้แล้วไอ้ลัง ลังกะละมังใช่ไหม
มาใส่พ่องลังกะละมังอะไม่ใช่ไอ้เนี่ยลังไอ้ไอ้ไอ้หามันชื่อเดี๋ยวได้ไปอะไรมันมันไงอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ อ๋อไอ้มัสมัน
มัตมัน มึงหิวไงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ไอ้เออไอ้
เดี๋ยวนึกไม่ออก อ๋อไอ้ไอ้ไอ้ลังสิมัน
เออนั่นไอ้นี่ไหนนี่แน่
นี่แหละนี่แหละลังสิมันตัวจริงเสียงจริงเลย
หมอปลามั่วเอ๊ะหรือจะใช่บอกเราไอ้ห่ำเฮ้ยไอ้ห่ำมันอยู่ในป่าหรือว่าใจนี่ไอ้นี่มัน มึงไม่ได้กินยาเนี่ยกูว่าเนี่ยไปแล้วสมองสมองมึงไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ มันเป็นบุคลิก
เหรอ
อยู่แต่ในป่าไม่เคยเจอใครมันเขินเป็นธรรมดาแหละ
มึงอาบน้ำอาบท่าบ้างไหมนะฮะ
ทำไมอ่ะ
เหม็นยังเฮี้ยเลยเนี่ย
เหม็นอะไร
เหม็นมึงอะเนี่ย
เหม็นกู
กูสะอาดกูเหม็นมึงอะ
ก็บอกแล้วว่าเป็นพรานไม่ค่อยจะได้อาบน้ำหรอกทุกวันล่าแต่สัตว์
มึงรังสีมันตัวจริงเปล่า
ตัวจริงเสียงจริงเลย
ใช่เปล่า
ใช่เด้
ถ้ามึงรังสีมันจริง พ่อมึงชื่ออะไรอ้าวนี่ถ้าตัวจริงต้องรู้จักชื่อว่าอ่ะอ่ะพ่อมึงอ่ะ
พ่อ เออ พ่อ พ่อพ่อกูนะ
อ้าวพ่อมึงอ่ะพ่อพ่ออ่ะพ่ออ่ะ
พ่อกูเออเออนึกออกแล้ว
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรไอ้ไอ้ไอ้นั่นเออกระทะตก
เออโสกระทะ
ไม่ใช่กระทะแล้วมึงมั่วแล้วผิดแล้วผิดแล้ว
เอามา ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ไอ้แน่ไงแน่ไอ้อะไรแน่อะไร
เออเออเดี๋ยว อ๋อเออเออนึกออกแล้ว
อ่า อ่าอ่าอะไรอ่ะ
ลูกอันทะ
ลูกอ่ะอ้าวไข่ที่พ่อมึงเนี่ย ไอ้บ้า
เอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
ไอ้นี่อะไรเอ่ยอะไรอะไรเอ่ยติ๊กตักติ๊กตักอะไรอ่ะพ่อมึงพ่อมึงพ่อ
ชื่ออะไรวะ ไอ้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 
อะไรอะไรอ่ะอ่ะ
โสนันทะ
ถูกต้องนะ ไอ้โคตรเหนื่อยวะเนี่ย เออใช่ว่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะเออพ่อกูแหละโสนันทะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงอย่ามั่วนะอย่ามั่วนะ
ไม่มั่วหรอก
เดี๋ยวกูพาไปขึ้นเฝ้าเจ้าแต่
แต่อะไร
มึงฆ่าเสือตายได้ยังไง
อ่ะ
อ่า
อ่ะ อ้าวนี่กูฆ่าเป็นคนฆ่าเสือตายนะ
อ่ามึงฆ่าจะตายได้ไง
กูจะบอกให้ฟังเลยกูเจอเสือ
อ่า อะไรแน่อะไรแน่
กูเจอเสือเนี่ย
อะไรอยู่ในปากมึงเนี่ย
เฮ้ยลิ้นมันพันกูเจอเสือตัวต่อตัวเนี่ยเจอปุ๊บนะ
อ่ะก็มีอยู่ เออ ปั๊บ
กูฟักตะปูมาสวนคอตายเลย
หัวเปล่าใช่เปล่าเฮ้ยแผลมันแผลมันใหญ่กว่าตะปูหน่อยนึงที่กูเห็นน่ะ
ใช่เด้ เออไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ตะปูอ่ะไม่ใช่ตะปูอ่ะอะไรแน่
อ่ะไอ้เด็ก อ๋อ
อะไรแน่
กูใช้จอบฟึบเข้าหัวหัวแตกตายเลย
แผลมันใหญ่เกินจอบใช่เปล่ามีมี
เอ้า ไม่ใช่แล้ว
มีดเปล่าใช้มีดแทงเปล่า
เออเออนั่นเลยแหละ
มีดอ่ะเออ
มีดมีดกูนี่ใช้มีดฟันขาคอขาดเลย
เออมีด เฮ้ยกระดอนนะดิมีดกระดอนขึ้นนะดิ
อ่ะอ่านั่นแหละนั่นแหละฟันขานี่คอกระเด็นเลย
ใช่อ่ะ แต่มึงสักไว้นะสักไว้ไอ้สักไว้ตรงต้นไอ้นั่นน่ะต้นไอ้เนี่ยต้นอะไรอ่ะไอ้ที่มึงสัก
มี ด้วยหรือวะเนี่ยชิบหายจะถามผม
ไอ้ที่มึงสักไว้ตรงไอ้ต้นไอ้เนี่ยต้นอะไรอ่ะ
ไอไอไอ
ไอ้
อ๋อ
อ่าอ่า
กูสักไว้ที่อ่าอ่า
อ่า
อ่าหางงูจงอาง
อ่า มึงสักหาห้องหางงูจงอาง
เอาเอาทำไมอ่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไอ้ใช่ไม่ใช่ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยอะไรเล่าไอ้ไอ้เนี่ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ อ๋อ
เออ
อ๋อกูนึกออกแล้วสักไว้ที่ตูดอุลิงอุตัง
เออ ถูก
เอ้ยไออุลังอุตัง ทำไมมึงไม่เชื่อกูเหรอ
เนี่ยมึงบวชนะมึงศึกไม่ดูเลิกมึงเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อะไรล่ะไอ้ต้นหลุมสูงอ่ะ
เดี๋ยว เอาเฮ้ยแค่นี้จำไม่ได้กูกูรู้แล้ว
เออ อะไรน่ะ ลอลิงไม่โทรอะไร
ต้นหลัง
เออเนี่ยลอลิงไม่โทรต้นลัง
เออยังไงของ
ไอ้เหี้ยสะกดยังไงลอลิงไม่โทร
แม่งถามเยอะจริงแล้วก็จับแดกเลือดเลย
เฮ้ยมึงตัวจริงอ่ะเฮ้ย
เออกูเนี่ยแหละตัวจริงเสียงจริงเลย
ตัวจริงแน่นะ
เออ
ตัวจริงแน่ถ้ารู้ตัวจริงอย่างนี้ต้องฝ่าเข้าเป้าหัวยังอยู่หัวยังอยู่เนี่ย มึงเอาไปกินยาก่อนก่อนจะขึ้นไปเลย
เอา
ดูพาขึ้นมาไปไปเข้าเมือง
เออดีมาก
ไม่ได้การแล้ว
เข้าเมืองเข้าเมือง
ไอ้ยาวพกตัวรังสีมาแล้วหากขึ้นเฝ้าองค์ฟ้าธรรมาธิเบศโถไอ้ธรณีคนนี้เดือดร้อนแน่เพราะฉะนั้นดีละฉันจะฆ่าไอ้ยาวให้เป็นผีเฝ้าป่าซะเลย
หลอบฆ่าเจ้ายาวทิ้งเสีย รังสิมัน จะได้ไปไม่ถูกทาง
หรือจะจริง มันตัวจริงหรือตัวปลอมแน่ตัวจริงตัวปลอมแน่มึงนะ
ประสบโอกาส
ตายเถอะไอ้ยาวเฮ้ย
โอ้ยตัวจริงไอ้หลังมันทำไม
เอ้ย เอ้ย
โดนยิงตูดเขาแล้วครับ
ใครยิงมึงวะ
ไอ้ยาวมึงไม่ตายมึงก็เลี้ยงไม่โตมึงกลับวังไม่ได้อีกแล้ว
โอ้ย จอดจอดจอดโอ้โอ้โอ้ยไอ้หลังมันไว้
พอมดเห็นเลือด
โอ้ยโอ้ยเราใส่หลังมันไว้
โอ้ย
ไปไป
ไอ้ไอ้ไอ้
ไปดูดูแผลได้ให้ยายคนแมนโดนยิง
ไอ้ยาว ไอ้ยาวเอ้ยเลือด
โดนยิงนะ โดนยิง
ไอ้ยาวไอ้ไอ้ยาวเอ้ยเลือด
เฮ้ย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  มึงคิดอะไรกูเปล่าเนี่ย
ทำไม
มึงจะลงลิ้นกูเลยเหรอไอ้เต้ย
ไอ้บ้าใครจะมาลงลิ้นมึง
ไอ้มึงดูแผลกูเนี่ยโดนยิงแผลโดนยิง
อุ้ย ไอ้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 ยาวเอ้ยเลือด
ไรเต่ามันจะคิดยังไงอ่ะ
ไอ้บ้ามึงนี่คิดลึกจริงกูเห็นเลือด
มันใกล้จัดมึงไอ้หันหลังไปมั่งหันหัลังไปมั่งมันใกล้จัดไอ้บ้าเนี่ยถึงจะมาเจอป่ะ
ไม่ห นหลังเหรอ
เออเต้ยถ้าอย่างงี้ติดเป้งเลยนะติดเป้งเลยนะ
ไอ้บ้ามึงพูดอย่างนี้ได้ไงเขาไม่ได้เรียกติดแป้ง
มาติดเป้ง เรียกอะไร
เขาเรียกว่าหมากระชับมิตร
ไอ้สัตว์หมากระชับนี่ ไอ้เจะแม่งล้ำว่ามึงคิดได้ไงเนี่ย
อ่ะ เอาก็
สุดยอด
ยอดใช่ไหม
มันหมากระชับมิตร
เออหมากระชับมิตรมึงเดี๋ยวนี้ยุคใหม่
แต่มันยังไม่ทันกระชับมิตรนะ
ทำไมวะ
กูว่ากูว่าเวรกรรมว่ะ
ทำไมอ่ะ
หน้าวัดเนี่ย
มึงเห็นอะไร
มันมันกำลังกระชับมิตรกันนี่แน่
กำลังกระชับมิตรเลย
กูขี่รถเฉียวว่ะ
เอ้ามึงไม่ทำงั้นได้ไงเนี่ย
แม่งหลุดเลย เวรกรรมตามทันในเตยเก่ง
มึง มึงนี่บาปนะเนี่ย
สองสามคืนมาเนี่ยไม่รู้เป็นไง
ทำไม
หลุดบ่อยจังกู เวรกรรม
เฮ้ย มึงพูดแปลกๆนะเนี่ย
เวรกรรมอ่ะ
เอ้ยมึงเอาหันตูดมาดูเนี่ย
เฮ้ย เอางี้ไอ้ไอ้ไอ้รังสิมัน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมึงเดินทางเข้าเมืองไปก่อนเดี๋ยวกูไปอนามัยแป๊บนึง
ให้กูเข้าเมืองก่อน
ยอดแหลมแหลมนะเมืองมึงดูให้ดีนะเมืองกับเมนเนี่ยมันแหลมเหมือนกันไอ้ที่หายไม่ใช่เป็นล่อเอาเมนเขา
แต่กูว่านะแผลมึงอ่ะน่าเป็นห่วง
เออไม่ต้องมึงเข้าเมืองก่อน
ให้กูห้ามเลือดให้มึงก่อน
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห้ามเดี๋ยวกูไปอนามัยไปไปเข้าเมืองเข้าเมือง
โอ้ยอดแดกอีกแล้ว
พระมารยาเฮ้ย
บางสุบันก็พยายามวิ่งตามมารยา
โอ้ยระบมแผล มันยังไงใครเป็นใครให้รู้มั่งมา อ้าวมาเฮียแล้วจิบหายทะลุมิติทำมังกูเนี่ย เฮ้ยแล้วเรื่องเฮียแล้วแมงอะไรไม่เกินกาดเต็มหลังลงเกหมดนะฮะ มีแต่อะไรขะเลขละเฮ้ยลิเกพวกเรายิ่งเล่นยิ่งเหมือนหนังช่องเจ็ดตอนเช้าอ่ะ มันทำไมอภินิหารขนาดนี้วะเนี่ยพวกเราเนี่ยฮะ มันมัน
ฮะ ฮะฮะตายแล้วแม่
อ้าว แล้วหานี่แต่งยังกับพวกยอพระกิจหรือไง จะมาแดกแมวกูจะมั้งอ่ะ
เขาวิ่งหาตามเมียมาฮะฮะเจอหมาเขาแล้ว
เฮ้ย ไม่คน วันนี้ไม่ใช่คนดีแน่รูปร่างอย่างนี้ไม่มาทางเราแน่มึงอย่านะเฮ้ยไปไปเฮ้ยไปไปนะมึงอย่านะมึงอย่านะเฮ้ยมึงอย่านะเฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าทำกูนะเฮ้ยไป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  เรียบร้อย โดนกูดุเรียบร้อยแล้ว ยาวไงยาวสมหน้าแม่งไงเจอกูไป ฮะ อะไร
นี่ใคร
กูหนีมึงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
มึงคนวะเนี่ย
ฮะ อ่ะอ่ะพี่ชาย
คนหรือเต่าแน่
ฮะฮะคนครับพี่ชาย
เต่าหรือตะภาพแน่
ฮะฮะฮะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ฮะ
คนคนคน
คนเหรอ
ฮะฮะเนี่ยคนฮะเนี่ยคนหรือเปล่า
กูคนแต่ว่ามันคนนานไปหน่อยเละเลย
ฮะพี่ฮะฮะเห็นเมียผมไหมพี่
กูว่าไม่เห็นเมียมึงแต่กูเห็นอะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรในอย่างเงี้ย
อะไรเหรอ
เออ
ถามพ่อมึงสิ
เถียงไม่ได้ด้วยหายคนจ่ายตังค์ เฮ้ย มึงหลังเป็นไรอ่ะ
ฮะ
หลังเป็นไร เอาแล้วก็ไปเอาอะไรไปยัดไว้เนี่ย
มันเป็นการแสดง
เดี๋ยวล้าวแน่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวรามเกียรติ์มาพรุ่งนี้เดี๋ยวรามเกียรติ์มาแน่
ยังไง
ยักยอก งงไงงงเจอยักยอกกูงง งงเลยงงเลยงงไงงงเฮ้ย มึงจะมาขวางกูทำไมเนี่ยเดี๋ยวกูจะเข้าเมืองแล้วกูจะเข้าเมืองแล้ว
ฮะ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 พี่ฮะชาย
กูรีบกูรีบกูรีบ
อาชี
จิบหายแล้วเป็นข้าวเหนียวเปียกเลยคนนี้
ฮะพี่ฮะจะรีบทำไปไหน
กูจะเข้าเมือง พาเอลังสิมันไปเข้าฝ่าพระองค์ท่านมันเป็นคนฆ่าเสือตาย ไปกันไปแล้วเว้ย
ไอ้เดี๋ยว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 ก่อนพี่
ฮะ
ไอ้ไอ้คนที่พี่หาพาไปอ่ะหาตัวปลอม ฮะเนี่ยฮะลังฮะลังสิมันตัวจริงลูกพ่อพาพระโสนันทะที่ฆ่าเสือตายพี่
ข้อมูลมันแน่น แต่สภาพนี้กลัวไม่ใช่แน่ เจ็บหายรูปร่างยังก็เต่าจะฆ่าเสือยังไงได้ มึงยังเดินไม่เป็นท่าเป็นทางอย่าไปจับกู
ไป ฮะฮะพี่ฮะพี่ชายฮะฮะเข้าเมืองเลยเร็วเข้าเมือง
เดี๋ยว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  มึงไม่เมื่อยมึงเอา ขยันจริง มึงอะเข้าไปในเมืองแล้วมึงรู้เปล่าคนฆ่าเสือตายเขาจะได้รางวัลอะไร
ฮะได้อะไรครับพี่
เขาจะได้แต่งงานกับองค์หญิง
จริงเหรอ
เออ
ฮะเข้าไปเลยลูก
เดี๋ยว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  เหมือนมึงสนุกสนานกันนะ มึงล่าเริงอะไรนะ การที่แต่งงานเขาต้องเข้าหอและสภาพอย่างมึงให้หาเข้าหอคุณนึกสภาพไม่ออกมันจะเหมือนคังคกก็เขียดปี้กันได้มั้ง แย่แน่ไอ้คอมเขาต้องแต่งงานนะแต่งงาน
ฮะแต่งงานด้วย
แต่งงานเสร็จเข้าหอ
ฮะฮะมีเมียด้วย
มีอ่ะมี
เอาเอาไปเอาไปเลย
เดี๋ยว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 ก่อน
ของกูของกู
กูลองเล่นดูเผื่อสนุก เดี๋ยวกันพอแต่งงานเนี่ยต้องเข้าหอแล้วต้องนอนได้นอนสองคนนะ มึงนอนกับเมียมึงจะนอนยังไงกูนึกสภาพไม่ออก
ฮานอนกับเมียเหรอ
มึงลองทำท่าให้กูได้แล้วมึงทำได้เดี๋ยวกูพาเข้าไป
ฮะฮะฮะทำฮะตรงไหน
เอ้าเอ้านี่เลยบนเตียงเลยมาเลยมาเลยลองลองถ้ามึงทำผ่านสายตากูเดี๋ยวกูพาเข้าเมืองเออทำท่าตอนนอนกับเมียกัน เฮ้ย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  นี่ทำอะไรอ่ะ
ฮานอนพระพี่ชาย
นอนกับเมีย ท่านี้ ที่หายแล้วจะถึงกันไหมน่ะ ว่าไม่ถึงแล้วก็ป้าให้ไปนอนคว่ำยังไงแล้วแล้วพวกก็คิดว่าเต่าจะจับไปผัดเผ็ดอีกนอนใหม่นอนใหม่นอนงี้ไม่ใช่แล้ว
ฮานอนไงล่ะฮะพี่
นอนใหม่มันนอนอย่างนี้มันคว่ำมันไม่ถึงกัน ตีสี่ก็ไม่ได้กันแล้วกันเงี้ยเออจะนอนยังไงคนแต่งงานใหม่ไปนอนคว่ำ ห่อเอาเยอะ จะไปเห็นก็เห็นน่ะ เอาให้ตั้งกระทะเลย ทอดแดกแม่งเลย แป้งเปิดไม่ต้องชุบเหี้ยกระดูกกรอบดีจังอย่างนี้ เฮ้ย โอ้ยตายแล้ว
นี่
มันใช่อย่างนี้ที่ไหนล่ะ
ตั้งแต่กูเกิดมานี่กูเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย
ดีดีคนชอบเราเอาตั้งงานเดียวนะ
เอองานเดียวพอ
เฮ้ยมึงเอางี้เดี๋ยวกูบอก
ฮะพี่ฮะชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมึง
ฮะพาผมเข้าไปเลยผมจะแต่งงานพี่
มึงเดี๋ยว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 มึงมึงไร้สาระมึงไร้สาระเดี๋ยวกูจะ
ฮะผมนี่แหละฮะลังสีมันตัวจริงพี่
กูจะจะรีบเข้าเมืองมึงอย่ามาเล่าอะไรกูเอ๊ะบอกว่าอย่าเล่าหรือกูจะไม่เล่าโอ้ยไอ้ห่านี่เออกูก็รีบ
ไม่เอาพี่พาผมไปด้วย ฮะคอมขอไปด้วยพี่ ฮะพี่ฮะยาวฮะ
เชิญพี่ค่ะ เชิญพี่ค่ะเสด็จแม่
พ่อมดหรือรังสิมันตัวปลอมก็เดินทางเข้ามาในเมืองครับ
พระองค์ไอ้ยาวคงไม่กล้ามาหรอกพระเจ้าค่ะก็มันทูลความเท็จเอาไว้มันหัวขาดแน่ๆ
ก็คิดอยู่เหมือนกัน